มาดูอันที่มีปัญหาครับพี่เต่า ราคาไข่ไก่ครับ เมื่อวานเรารายงานไปแล้วว่าขึ้นเฉลี่ยแล้วประมาณ 20 สตางค์ต่อฟอง ตอนนี้คำถามคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมดูตรงไข่ไก่กับไข่เป็ดให้ดีนะครับ
คือ
ไข่เป็ดจะแพงกว่าไข่ไก่อยู่แล้วนะครับ
ใช่
คำถามคือไข่ไก่ขึ้น 20 สตางค์ไข่เป็ดจะลงหรือจะขึ้น พี่เต่าคิดว่าจะลงจะขึ้น
ผมก็เชื่อว่าหลังจากที่ขึ้นไข่เป็ดเนี่ยขึ้นมาแล้ว3รอบ
ครับ
ในปีนี้ มีแนวโน้มว่าจะขึ้นอีก
ครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันครับ แผงค้าไข่ไก่หลายจังหวัดแห่ปรับขึ้นราคาอีกฟองละ 20 สตางค์นะครับ หรือประมาณแผงละ 6 บาท ซึ่งปรับขึ้นต่อเนื่องเป็นรอบที่ 3 ของปีนี้ ด้านร้านขาส่ง ยอมรับยอดขายลดลง 40-50% นะครับ เพราะว่าลูกค้าหมดกำลังซื้อ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ หลังจากสหกรณ์ไข่ไก่ประกาศปรับขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์ม 20 สตางค์จาก 3.80 บาทเป็น 4 บาท หรือขึ้นแผงละ 6 บาทครับ ก็เลยทำให้แผงไข่เป็ดครับ เขาก็ วิตกกังวลเหมือนกัน ว่าราคาจะมีการปรับตัวขึ้นหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเสียงพ่อค้าไข่ไก่จากจังหวัดชัยนาทกันก่อนครับ
ครับ
ครับ
ยกเว้นเบอร์ใหญ่
อืม
เบอร์ใหญ่ยังไม่ปรับขึ้นนะครับ
ครับผมเบอร์เล็กมีตัวไหนบ้างที่ปรับขึ้น
มีเบอร์2เบอร์3แล้วก็เบอร์4ครับ
ครับผมเบอร์สองขึ้นเท่าไหร่ครับวันนี้
เบอร์2ขึ้นมาเป็น130ครับ
ครับ
ขึ้น2 บาท
ขึ้น2 บาทครับเบอร์สาม
ส่วนเบอร์3นี่จาก115ขึ้นเป็น118 บาทครับเบอร์4จาก108ขึ้นเป็น110
ครับผม
บาท
ครับผมเบอร์ใหญ่ยัง
เบอร์ใหญ่ยัง
คงราคาเดิมแล้วมีแนวโน้มที่จะขึ้นอีกไหมฮะหลังจากนี้
ราคา เบอร์ใหญ่เบอร์0ที่ปรับขึ้นแต่ทีเนี้ยใช้นาทเราอะราคาเต็มที่คือ150แล้วครับ
ครับผม อ๋อก็ หน้าร้านก็เลยต้องดึงราคาไว้ก่อน
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราคงต้องขยับขึ้นอีก3 บาทครับ
ครับผมก็คงไม่น่าจะรับไหว
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะราคาดึงไว้สุดแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูต่อครับไปที่ร้านค้าขายส่ง เอกไข่สดไม่ใช่เอกพิทยานะอันนี้เอกไข่สดที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ
อ่า ครับ
เขาบอกว่าตนเองเป็นพ่อค้าคนกลางก็คือซื้อไข่ไก่จากฟาร์มเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาขายผลกระทบหนักๆก็คือที่ปลายทางเนี่ย พอราคาขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ยอดขายคนซื้อลดลงและกำไรก็น้อยลงด้วย
ครับ
นะครับส่วนร้านค้าของตนเองเดิมซื้อ1,000 แผงพอราคาปรับก็ลดการซื้อ 50% เลยนะพี่เต่า โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยนะ
ทำไมต้องถึงขนาดนั้นเหรอ 50% นั่นหมายถึงว่าจาก1,000แผงเนี่ย คือ 3,000 ฟองต่อวันเหลือ
ใช่ใช่
1,500 ฟอง
ใช่แต่เขาก็มีทริคเขาบอกว่าเดิมเนี่ยเขาซื้อไข่ไก่เบอร์0เบอร์1เบอร์ 2ก็คือเบอร์ใหญ่สุดอะนะ
ครับ ครับ
ลูกใหญ่สุดแพงสุดก็หันมาซื้อเบอร์4เบอร์5เพื่อ
อืม
save ต้นทุนครับพี่เต่า
ครับ
คำถามคือพี่เต่าครับเบอร์0เบอร์1เบอร์2กับเบอร์4เบอร์5นอกจากขนาดแล้วเนี่ย วิตามินหรือว่าคุณภาพทางอาหารเท่ากันไหม
ตามที่ได้ศึกษามา
ครับ
คุณภาพของสารอาหารเนี่ยไม่แตกต่างกัน
ครับ
แตกต่างกันที่ปริมาณ
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านเอกไข่สดจังหวัดมหาสารคามกันครับ
จาก1,000แผงเนี่ยก็เหลือทีละ500-600แผงเนี่ยลดลงไปเป็นครึ่งเลย
อืม เขามาบ่น
ขายมันก็ได้น้อยลงครับ ยอดขายน้อยลงกำไรก็ย่อมน้อยลง
อืม อืม อย่างลูก
เคยซื้อเบอร์ 012เนี่ยก็จะกลายเป็น 345
ครับและหลังจากนี้นะครับจะต้องรอดูว่าไข่เป็ดจะปรับราคาขึ้นตามหรือไม่จากก่อนหน้านี้เพิ่งปรับราคาขึ้นไปเป็นฟองละ4บาท90 สตางค์นะครับโดยเป็นการปรับราคาครั้งที่ 3 ของปีนี้นะครับจากเมื่อต้นเดือน 6 พฤษภาคมขึ้นไป 20 สตางค์หรือแผงละ 6 บาท เพราะฉะนั้นจับตาครับให้พี่เต่าฟันธงขึ้นไม่ขึ้น
ก่อนที่ไข่เป็ดจะขึ้นเนี่ย พี่เอกไปทานร้านอาหารตามสั่งเนี่ยกระเพราไข่ดาวกระเพราไข่เจียว
ครับ
ผมว่าขึ้นก่อนแน่นอน
คือทุกวันนี้เวลาเรากินข้าวแกงเนี่ยไข่ดาวฟองแรก10 บาท นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นกว่านี้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นฟองละ12
12หรืออาจบางที่อาจจะเป็น 15 นะครับ
ใช่ใช่ นะครับก็ต้องจับตาดูเพราะอย่าลืมว่าไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันคู่กับอาหารไทยอ่ะพี่เต่ายังไงเราก็ต้องกิน
ครับ
นะครับยังไงเราก็ต้องกิน